ครับก็เดี๋ยวกลับเข้ามาในตัวใช้ตัว Cloth Segment นะครับ ก็หลักๆเนี่ยไม่ค่อยได้อัปเดตตัว Machine Learning สักเท่าไหร่นะครับ หรือซีรีส์ที่เป็นการเขียนตัว เอ ไอ เป็นหลักนะ ตัว Library หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ พอดีบังเอิญผมไปลองทำตัวค่าความ การสกัดภาพนะครับตัว Cloth Segmentation ตัว Cloth Segmentation นะครับ ผมก็ลองไป Fork ตัว Library ของ Ternaus นะครับ หรือตัว เจ้า Library นี้จะมีชื่อแปลกๆหน่อยนะฮะชื่อว่า อีกเป็นคนทำนะครับเป็นชื่อของเขาเองนะฮะชื่อชื่อชื่อของคนที่พัฒนาขึ้นมาชื่อ Iglovikov ครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเขาสะกดถูกหรือเปล่านะชื่อ Iglovikov นะครับ แล้วก็สองคือตัว Cloth Segmentation เนี่ยเขาได้ทำไว้แล้วนะครับ เป็นการ segment cloth เดี๋ยวเราจะลองมา ใช้กับตัว Colab เพื่อที่ทุกคนจะได้เอาไปใช้ได้ฟรีๆนะครับผมตรงนี้ นะแล้วก็ตัว helper เนี่ยผมมีการ fork มาแล้วก็มีการ custom ตัว helper ให้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ fork ตัว GitHub ของผมได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ตัวโปรไฟล์ของผมเองเนี่ยตัวนี้นะครับ ผมก็จะเปิด public ตัว helper ให้นะครับหนึ่งตัว เบื้องต้นมาที่ Google Colab ครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน โพสต์หรือตัวแคปชั่นนะครับ ไม่ว่าจะอยู่บน YouTube หรือตัว Facebook ก็ตามเนี่ย จะมี ลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมจะทำการแชร์เป็น Public เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถ copy ลิงก์นี้นะครับ ตัวนี้ ประเด็นคือก่อนใช้งานเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนทำการกดเมนู Files นะครับ แล้วก็เลือก Save a copy in Drive ครับผมเพื่อไปอยู่ใน Drive ของใครของมันนะครับ เพราะว่าตัว Library ตัวนี้นะครับมันจะมีการเชื่อมต่อกับ Google Drive เพื่อสร้าง ฟอร์มหรือโฟลเดอร์ที่เราจะทำการ create นั่นเองนะครับผมตัวนี้ผมจะสร้างโฟลเดอร์อยู่ใน Drive ของทุกคนอยู่ในโฟลเดอร์ว่า Cloth Image ครับ เบื้องต้นถ้ามาถึงแล้วไม่ต้องทำอะไรมากครับ run cell ตัวนี้เลยนะครับ ปล่อยมัน run cell ไป ใช้เวลาประมาณหนึ่งในการติดตั้งตัว ตัวเจ้า GitHub Helper Function กับตัว Cloth Segmentation ที่ผมไป fork ของตัว Eco ครับเอ่อ Ecovanov มานะครับตัวนี้นะก็รอจนกว่ามันจะติดตั้งเสร็จนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งครับผมตรงนี้ เอาละโอเคแล้วนะฮะตอนนี้ก็ผมจะขออนุญาตเคลียร์นะครับ เพราะเนื่องจากอย่างนี้มันเสร็จแล้วมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ ผมจะ run ไปต่อนะครับ ตัวนี้คือสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Cloth Image ครับ ถ้าเกิดมันถูกสร้างไว้แล้วมันจะถูกสร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับ พอสร้างโฟลเดอร์ปุ๊บมันจะให้เราอัปโหลดรูปนะครับ ผมจะเลือกรูปอยู่รูปหนึ่งผมทำการ gen ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะเลือกรูปที่เป็นชุดเสื้อผ้านะครับ ขอแบบมีกางเกงแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปของน้องผู้หญิงชุดเหลืองแล้วก็กางเกงดำนะครับ ตัวนี้ ภาพจะถูกอัปโหลดขึ้นไปที่ Cloth Image ครับ มันต้องมันจะ delay นิดนึงนะในการที่เรามีการเปิดขึ้นมามันจะ delay นิดนึงรอสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็ช่างมันนะระหว่างที่รอไป เราจะไปทำการตัว pre-train model ครับ ที่จะไปเรียกตัวฟังก์ชันของเอ่อ Iglovikov นะครับ ผมไม่เคยพูดชื่อถูกเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไร train model ขึ้นมาเป็นตัว สองพันยี่สิบ สิบ สามสิบ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วไปเช็คอีกรอบหนึ่งรูปมาหรือยังครับ อ่ะรูปมาแล้วนะครับ รูปที่ถูกอัปโหลดขึ้นไปจะอยู่บนไดรฟ์ครับผมเป็นรูปนี้นะครับขออนุญาตเปิดดับเบิลคลิกรูปใหญ่ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะ เราจะมาทำภาพ target กัน นะครับ ใช้ library ตัว matplot library นะครับ ในการ plot นะครับ scale เพื่อทำการเปรียบเทียบ ratio ของภาพนะครับ มันก็จะขึ้นมา มีการเซฟไฟล์ชื่อว่า target ลงในไดรฟ์เราให้ครับผม มาแล้วไฟล์ target มาแล้ว โอเคครับผมไปต่อ เราจะทำการใช้ตัว Torch ครับ Torch เป็นตัว Deep Learning ตัวหนึ่งนะครับทำการ prediction ภาพนะครับว่าส่วนไหนที่เป็นเสื้อผ้านะครับผมโดยใช้ library จากตัวฟังก์ชันตัว Cloth Segmentation แล้วก็เอาตัว Torch เนี่ยมา analyze นะครับจากโมเดลนะครับโมเดลที่ที่เคยถูก train ไว้เมื่อเป็นชุดของเขาเองนะฮะเป็นชุดของทางเจ้าคนที่ทำเนี่ยครับเจ้าเอ่อ Iglovikov เนี่ยทำไว้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะฮะแต่ยังโมเดลใช้ได้อยู่นะครับ มัน predict ขึ้นมาว่านี่คือเสื้อผ้าครับ มันจะทำการ predict ขึ้นมาแล้วก็เซฟรูป prediction เข้าไปนะครับ มันจะมีรูป prediction โผล่ขึ้นมาที่ Google Drive นะครับ ตัวนี้ prediction นะ เมื่อโผล่ขึ้นมาแล้วทีนี้step ต่อไปครับผมเราทำการ masking นะครับ masking ทำไมต้อง masking ครับ masking คือตัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็น segment เสื้อผ้ามานี่คือส่วนที่เป็น segment เสื้อผ้านะครับ เมื่อ masking เสร็จแล้วเราจะทำการเอ่อเขาเรียกว่า morph กลับเข้าไปคืนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าส่วนไหนที่เราจะทำการแทรกเข้าไปให้รู้ว่านี่คือเสื้อผ้า แล้วก็สิ่งที่ไม่ใช่คนนะครับ นี่คือรูปทำการเซฟชื่อ result ครับผม มาแล้วนะครับ result นะครับ ตอนนี้คือเอาภาพที่เรา masking มาใส่นะครับ กระบวนการที่จะทำต่อไปใน lab นะครับ เราไปดูภาพที่ complete ครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปใน lab หลังจากนี้ไปก็คือการทำ inpainting ครับ inpainting คือเมื่อมันรู้ว่าตำแหน่งที่มีการวาดรูปเสื้อผ้าไว้แล้วนะครับ เราสามารถใส่ prompt นะครับ ผ่านตัว Stable Diffusion นะครับ เพื่อให้มัน generate เป็นชุดเสื้อเกราะชุดอาจจะเป็นชุดอื่นๆนะฮะชุดอื่นๆ หรือบางคนอาจจะทำเป็นแบบ ลดเสื้อผ้าเปลี่ยนสีเสื้อผ้านะครับ หรือเปลี่ยนลายเสื้อผ้าเพื่อใช้กับงานแฟชั่นได้นั่นเองครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลย เนื่องจากผมปล่อยให้เป็นตัว Colab นะครับ ตัวนี้ผมจะปล่อยให้เป็นแชร์โน้ตบุ๊กแล้วก็ทุกคนอย่าลืมก็พอนะครับ เมื่อใช้ตัวนี้แล้วอย่าลืมก่อนใช้งานต้อง save a copy to drive ก่อนนั่นเองครับผม